เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฆ่าเชื้อโรค <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะ มา ขายดาบนะครับ วันนี้ช่างแกะมาขายดาบปาปากายอนะครับนะ ดาบปาปากายอนี่ก็เป็นดาบของชาวกะเหรี่ยงนะครับนะ เป็น ชาวกะเหรี่ยงปาปากายอนะครับ หรือทางเหนือ เขาเรียกว่า กะเหรี่ยงเหมือนกันนะครับกะเหรี่ยงหรือว่า คนเมืองเขาเรียกว่ายางนะครับ ยางก็คือชาวกะเหรี่ยง หรือไอชาวปาปากยอนะครับแต่เรียกให้สุภาพก็คือชาวปาปากยอนะครับนะ ก็ เป็นดาบที่เขาใช้ประจำตัวกันนะครับ ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะ ไปเดินป่าไปขึ้นดอยลอยห้วยหรือว่าไป ที่ไหนๆนะครับเขาก็จะมีดาบประจำตัวเขาห้อยแบบนี้นะครับนะ ย่ามสะพายย่ามเสียอันหนึ่งนะครับมีดาบเสียอันหนึ่งเดินป่าลุยไปนะครับทะลุขึ้นดอยลอยห้วยนะครับนะ ไม่กลัวสัตว์ร้ายสิงสาราสัตว์อะไรนะครับนะ เขาก็เป็น ชาวเขาหรือว่าชนเผ่าที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ แล้วก็มีวิชาความรู้นะครับอาคม นับถือศาสนาก็นับถือคริสต์บ้างพุทธบ้างนะครับ ชาวปาปากยอเนี่ยจะมีอยู่ สามอย่างนะครับหนึ่งนับถือพุทธนะครับสองนับถือศาสนาคริสต์นะครับ สามนี่นับถือผีนะครับนะผีบรรพบุรุษผีป่าผีเขาผีเจ้าผีนายนะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็ ไอ้ บางคนเนี่ยครับ พูดภาษาอังกฤษเป็นไฟนะครับ <laughs> ชาวกะเหรี่ยงนะ ผมเคยมีลูกน้องนะครับเมื่อก่อนทำก่อสร้างเป็นชาวปาปากยอเหมือนกันนะครับพูด คำไทยใส่กันเนี่ยพูดภาษาไทยนะครับเขาพูดไม่ค่อยได้นะครับนะ ผมก็ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เอ้ยภาษากะเหรี่ยงหรือปากายอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เขาก็สื่อสารทางภาษาอังกฤษแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษใส่ผมนะครับโอ้นี่ก็พอได้บ้างนะครับผมก็แปลกใจว่าเขาไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนนะครับ ที่แท้เขาไปเรียนกับหมอ คนสอนศาสนานะครับ นะพวกคริสต์พวกครูสอนศาสนานะครับเขาก็ไปสอนภาษาอังกฤษโอ้ยพูดภาษาอังกฤษเป็นไฟนะครับนะ ก็ เป็นชาวชนเผ่าที่ฉลาดเฉลียวนะครับสามารถที่จะ เอาช้างมาใช้งานได้นะครับนะเผ่าอื่นนี่ไม่มีใครเลี้ยงช้างนะครับ ก็มีแต่ คนเมืองนะครับกับชาว กะเหรี่ยงปากยอนะครับที่บังคับช้างได้นะครับนะ ดาบของเขานี่จะเป็นดาบที่ทำมาจากเหล็ก ดีๆเลยนะครับนะ เขาจะเอาพวกแหนบรถเนี่ยครับแหนบรถเบนซ์เนี่ยครับนะ แหนบรถเบนซ์บ้างแหนบรถจิ๊บบ้างแหนบรถแลนด์โรเวอร์ของพวกป่าไม้พวกเนี้ยครับที่มัน เขา มันเสียแล้วนะครับก็มาตีเป็นดาบนะครับก็จะตีแบบถึกทนๆแบบนี้นะครับแต่ เอกลักษณ์ของดาบปากยอนี่ก็คือจะคมนะครับ หนึ่งจะคมสองจะเบานะครับบางเบาแล้วก็คมนะครับนะเพราะว่า ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยใช้สัญจรใช้เดินทางด้วยเท้านะครับนะในป่าเนี่ยนะ เดินกัน ชนิดที่ว่า ขึ้นดอยลอยห้วยกันเป็นวันๆเลยครับสัมภาระนี่ต้องเบาแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำออกมานะครับเนี่ยเลียนแบบ ของ เจ้าหมู่หรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าเพื่อนที่เป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับนะ ก็เลย ไป จำมานะครับแบบมาครับก็จะทำแบบ ง่ายๆนะครับนะแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับพันเชือกแบบนี้ครับนะ พันเชือกพันอะไรเนี่ยผมทำสวยกว่าของเพื่อนผมอีกนะฮะครับผม ฝักนี่ก็เป็นฝักไม้สักทองนะครับพันด้วยเชือกนะครับนะ ไม่พันหวายนะครับนะไม่พันหวายพันด้วยเชือก ทุกอย่างนะครับอันนี้ผมจะเคลือบนี่อีกทีนะครับอันนี้ ลงกาวแล้วก็ เอาเชือกพันนะครับนะ เชือกพัน พันเชือกนี่ก็เป็นเชือก เป็นเชือกเฉพาะของมันนะครับนะ ก็เอากาวทาลงไม้ก่อนแล้วก็เชือกพันแล้วผมก็จะลง อันนี้อีกทีไงครับผมจะลงยูริเทนอีกทีนะให้มันเคลือบแข็งไปเลยอันนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นเหล็ก ที่ผมทำนี่ก็คือเป็นเหล็กแหนบรถจิ๊บนะครับนะแหนบรถจิ๊บ บางนะครับไม่หนาเท่าไหร่นะครับประมาณ 3-4 มิลแต่ว่าคมแข็งนะครับนะ คมแข็ง รับประกันได้เลยครับนะฮะ มันไม่เหมือนดาบเมืองนะครับมันงามหงายไม่ได้หรอกดาบปปากยอนะครับไม่เหมือนดาบเมือง balance มันจะคือของใช้ในป่านะครับนะอย่าไป ซีเรียสมากนะครับขอให้ใช้ดีใช้ทนแล้วก็ ก็พอใช้ได้ครับราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้ผมจะ แบ่งให้ FC ของช่างแกะนี่แค่ 2,000 นะครับนะ 2,000 แค่นั้นนะครับFC ช่างแกะนะครับบางทีบางคนทุนน้อยนะครับนะซื้อดาบเนี่ยดาบเมืองของผมนี่อย่างน้อยก็ 4,000 ขึ้นไปนะครับ 4,000 4,500 5,000 6,000 7,000 จนถึง 10,000 กว่าบาทนะครับบางคนนะครับ อย่างว่านะครับมนุษย์เงินเดือนน้อยนะครับนะก็ปัจจัยก็ไม่มากนะครับก็อยากจะได้ดาบดีๆไว้ใช้เหมือนกันนะครับเนี่ยผมจะทำให้ FC ของช่างแกะมีโอกาสได้ใช้ดาบนะครับนะ ดาบเนี่ยแต่ว่าจะเป็นดาบที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขานะครับนะเป็นดาบปาปากายอนะครับอันนี้นะ ไม่แพ้ดาบนะครับ ไม่แพ้ดาบเมืองนะครับที่ว่าราคาแพงๆครับนะ ความคมความแข็งเนี่ย ผมชุบเนี่ยสูตรเดียวกันหมดนะครับนะ มันจะแตกต่างที่ไอ ที่ ด้ามกับฝักแค่นั้นนะครับนะ ตกส่วนตัวดาบนี่ผมรับรองได้เลยนะครับนะครับมีตะหวาทองเหลืองนะครับนะก็เหมือนดาบเมืองนั่นแหละนะมีส้นมีอะไรด้วยนะครับ บางเล่มเนี่ยผมลงยันนะครับนะลงยันให้ด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าน้องเนี่ยยันเนี่ยแถวเห็นไหม
เห็นชัด
เห็นนะ ลงยันสลีกันชัยนะครับด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นยัน เขาเรียกว่ายัน 5แถวนะครับนะ ก็ยันนี้ก็ยังไม่ได้เคยเอาลงดาบหรือว่าลงมีดที่ไหนมาก่อนนะครับนะ ผมจะอ่านให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็ยันสลีกันชัยเคยอ่านบ่อยๆแล้วนะอีกด้านหนึ่งก็เป็น เตชะสุเมนะมูจนาวิเวพามานาอุกะสะนะทุอสังวิสุโลปุสะภุพะ สังวิภาอุกะยะปะมะอะอุนะปริสุทโธนะโมพุทธายะ นะครับ เตชะสุเมนะมูจนาวิเวนี่ก็คือ หัวใจของพระเจ้า10ชาตินะครับนะ เป็นคาถาหัวใจพระเจ้า10ชาตินะครับ พามานาอุกสานะทุนี่ก็เป็นเนี่ยครับ เป็น เขาเรียกว่าชัยมงคลคาถานะครับพาหุงเนี่ยครับหัวใจพาหุงนะครับนะ พาหุงนี่ ผมท่องทุกวันนะครับนะ พามานาอุกสานะทุอสังวิสุโลปุสาภุพะนี่ก็คืออิติปิโส9ห้องหรือว่านวะโหรคุณนะครับหรือว่ายันเกาะเพชรนะครับบางคนเขาเรียกอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็สังวิภาอุกายปะมะอะอุนี่เป็น หัวใจ คาถา พระคาถาเนี่ยครับเป็นอะไรเขาเรียกว่า คัมภีร์7ประการนะครับนะ คัมภีร์7คัมภีร์นะครับเรียกว่าอะไรไม่รู้นะอะไร พระคาถาคัมภีร์7เล่ม7ประการนะเรียกว่าอะไรลืมไปละเดี๋ยวคิดได้จะมาบอกนะ เรียกว่าคัมภีร์7ประการนะครับนะ7เล่ม7ประการอะไรพวกนี้นะครับนะ สังวิภาอุกายปะมาอุนะปริสุทโธนะโมพุทธายะนี่ก็เป็นคาถานัจกลับนะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ขึ้นดอยลอยห้อยเข้าป่าเข้าเขานะครับนะ หรือว่าใช้ติดบ้านติดรถติดลานะครับใช้ได้จริงนะครับอันนี้นะคมนะคมแล้วก็แข็งรับประกันได้นะครับราคาเนี่ยครับนะ 2,000 บาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่3เล่มนะครับนะทำออกมาเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะสั่งมานะครับนะ ถ้าใครซื้อทันก็ซื้อไปเลย3เล่มเนี่ยเล่มละ 2,000 บาทนะครับถ้าซื้อไม่ทันนะครับ ก็สั่งไว้นะครับ ผมจะทำขึ้นมานะครับผมจะทำขึ้นมาตามออเดอร์นะครับสมมุติว่าสั่งขึ้นมา20รวมแล้ว20เล่มผมก็จะทำขึ้นมา20เล่มนะทำไม่ยากนะครับอันนี้นะจะเป็นทำไม่ยากส่วนมากก็อันนี้ฝีมือช่างแกะ
ล้วนๆเลย
เกือบ 100% นะครับนะเกือบ 100% พูดตามตรงนะครับ อันนี้นะ ก็อย่างว่านะครับ ประสิทธิภาพก็เห็นกันอยู่นะครับนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับนะ มีโอกาสเนี่ย ซื้อไว้นะครับนะ 2,000 บาทดาบเล่มหนึ่งนะครับ ดาบที่ทดลองให้เห็นแล้วนะครับ ทั้งความคมความแข็งนะครับ เป็นแหนบรถจิ๊บวิลลี่นะครับนะแหนบรถจิ๊บวิลลี่ ถ้ามันไม่พอก็จะมีแหนบรถแลนด์โรเวอร์ก็มีนะครับนะ ก็สั่งมาแล้วแต่ออเดอร์นะครับ วันนี้ก็ ขออำลาก่อนนะครับ 0899547220 09 0899547220 นะครับ แล้วก็ ไลน์ก็ 0863780810 นะครับ วันหลังผมจะเขียนติดไว้นะครับ เวลาผมพูดบอกไปเนี่ยFC ว่าผมพูดเร็วไปฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเขียนติดไว้นะฮะ วันนี้ขออำลาก่อนนะครับ มีอยู่3เล่มนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ